ผลกระทบของ Mobile Suit Gundam กันดั้มเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น โดยมีมูลค่าถึง 50,000 ล้านเยนต่อปี โดยทำรายได้ถึง 54.5 พันล้านเยนในปี 2006 และในปี 2014 ทำได้ถึง 80.2 พันล้านเยน หลักฐานที่แสดงถึงความโด่งดังก็คือหุ่นยนต์ RX-78-2 ขนาด 1:1 ที่เรียกว่า Life Size ที่มีขนาดเท่าของจริง เพราะสูงถึง 18 เมตร โดยตั้งอยู่ที่โอไดบะประเทศญี่ปุ่น และได้ถูกเปิดตัวเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2009 เพื่อฉลองครบรอบ 30 ปีของซีรีส์กันดั้ม ก่อนที่จะถูกแทนที่เป็น RX-0 Unicorn Gundam เมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2017 โดยหุ่นตัวนี้จะมีความสูงถึง 24 เมตร เพราะสามารถเปลี่ยนร่างเป็น NT Mode ได้ ต่อมา Gundam Factory ที่อยู่ที่โยโกฮาม่า เป็นการฉลองครบรอบ 40 ปี ที่น่าทึ่งคือหุ่นตัวนี้คือ Gundam RX-78 F00 ที่มีความสูงเท่าตัวเดิมเลย ที่เคยแสดงที่โอเดบะ แต่แตกต่างกันตรงที่ตัวนี้มันสามารถขยับและเดินได้ โบกมือได้และยังเปิด cockpit ได้ด้วย เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาได้เยอะเลย เดิมทีหุ่นตัวนี้มีแผนจะเปิดตั้งแต่ราวเดือน ตุลาคมปี 2020 แต่โดนโรคระบาดก็เลยต้องเลื่อนไปเปิดวันที่ 19 ธันวาคมปี 2020 แทน และจะเปิดบริการถึงแค่วันที่ 31 มีนาคมในปี 2024 ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อ จะมีหุ่นยนต์ตัวอื่นมาอีกไหม หรือยังไงดี